สวัสดีค่ะมาดู บ้านฤาษีนะคะ ไม่รู้ใช่ชื่อฤาษีหรือเปล่าเนาะนี่สวยงามพี่น้อง อยู่ในห้อง พนักงานเนาะเพื่อนเขาเอามาให้นะคะ นี่ค่ะอีกสีหนึ่งเนาะ สีนี้ก็สวยมากพี่น้อง สีแบบแจ่มมากดูนะคะ นี่ อันนี้ก็ ในห้องพนักงานค่ะอันนี้ก็อีกสีหนึ่งเนาะแต่อันนี้เขาเอามาให้มันก็จะเป็นแบบว่า จะตายไม่ตายแต่ตอนนี้ไม่ตายแล้ว อันนี้เหลืองมาแล้วพี่น้องต้องการแออ ต้องการดินต้องการ น้ำ อันนี้รากขึ้นแล้วนะคะนี่ หลังจากที่เราเอาลงน้ำหนึ่งอาทิตย์เนาะรากกำลังขึ้นนะคะพี่น้องนี่ ไม่ตายนะคะอันนี้สายพันธุ์เดียวกันนะคะ รากกำลังขึ้นงามงามเนาะหนึ่งอาทิตย์ค่ะพี่น้อง แช่น้ำเอาไว้อันนี้เดี๋ยวเราต้องมา ให้น้ำเนาะ อันนี้ของครูใหญ่นะคะพี่น้อง ก็ น่าจะต้องการน้ำแล้วก็ต้องการดินใหม่เนาะนี่งามงามใบเนาะ อันนี้ก็งามมากนะคะนี่ สวยมากเขายังไม่ได้เอากลับบ้านพี่น้องเพราะต้นมันใหญ่ขึ้นรถเมล์ลำบากเนาะ นี่ค่ะสวยงามค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะมาดู บ้านฤาษีนะคะ ไม่รู้ใช่ชื่อฤาษีหรือเปล่าเนาะนี่สวยงามพี่น้อง อยู่ในห้อง พนักงานเนาะเพื่อนเขาเอามาให้นะคะ นี่ค่ะอีกสีหนึ่งเนาะ สีนี้ก็สวยมากพี่น้อง สีแบบแจ่มมากดูนะคะ นี่ อันนี้ก็ ในห้องพนักงานค่ะอันนี้ก็อีกสีหนึ่งเนาะแต่อันนี้เขาเอามาให้มันก็จะเป็นแบบว่า จะตายไม่ตายแต่ตอนนี้ไม่ตายแล้ว อันนี้เหลืองมาแล้วพี่น้องต้องการแออ ต้องการดินต้องการ น้ำ อันนี้รากขึ้นแล้วนะคะนี่ หลังจากที่เราเอาลงน้ำหนึ่งอาทิตย์เนาะรากกำลังขึ้นนะคะพี่น้องนี่ ไม่ตายนะคะอันนี้สายพันธุ์เดียวกันนะคะ รากกำลังขึ้นงามงามเนาะหนึ่งอาทิตย์ค่ะพี่น้อง แช่น้ำเอาไว้อันนี้เดี๋ยวเราต้องมา ให้น้ำเนาะ อันนี้ของครูใหญ่นะคะพี่น้อง ก็ น่าจะต้องการน้ำแล้วก็ต้องการดินใหม่เนาะนี่งามงามใบเนาะ อันนี้ก็งามมากนะคะนี่ สวยมากเขายังไม่ได้เอากลับบ้านพี่น้องเพราะต้นมันใหญ่ขึ้นรถเมล์ลำบากเนาะ นี่ค่ะสวยงามค่ะพี่น้อง